One two three four บิมกินแหลกมากินที่รังสิต
บิ๊มกินแหลกมากินที่รังสิตกินแหลกที่มากินที่รังสิต
แหลกมากินที่รังสิต แหลกมากินที่รังสิต
แหลกมากินที่รังสิต
แหลกกินที่รังสิต
ที่ไม่ใช่รังสิต
ที่รังสิต
ที่รังสิต
รังสิต สิต
นี่มันแกงเยื่อไผ่หรือว่าแกงพุทราค่ะ ลิ่มเป็นลิ่ม
กลางเป็นกลางติดคอเลยฮะ
ไม่เคยกินปลาฉลาดมาก่อนกินแล้วฉลาดขึ้นไหมคะ
ก็เคยกินนะไม่เห็นจะฉลาด
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและวันนี้ค่ะเดี๋ยวคุณทศพลค่ะคนดีคนเดิมเขาบอกมาว่ารังสิตมันร้ายฉันก็เลยต้องไปตะลุยทีนี้รังสิตมันยาวมากๆก็เลยอยากจะขอแบ่งเป็น 2-3 คลิปแล้วกันเพราะว่ามีคนคนหนึ่งที่สอนไว้ว่าให้แบ่งฟิวเจอร์พาร์คไปตรงกลางแล้วก็ขวามือฟิวเจอร์พาร์คเป็นรังสิตนครนายกทั้งหมดซ้ายมือจากฟิวเจอร์พาร์คเป็นรังสิตปทุมทั้งหมดมันจะมีคลองด้วยใช่ไหมก็จะมีคลิปก๋วยเตี๋ยวคลองแยกละกันทั้งหมดเป็น3คลิปด้วยกันค่ะแต่วันนี้ค่ะไปตะลุยรังสิตนครนายกกันค่ะ Go
มาแล้ว ไปได้ค่ะ
ไปไหม และร้านแรกค่ะที่ทำให้พี่ต้องตื่นเช้าคือข้าวมันไก่หน้าโจรทุกคนก่อนในมันฮิตมากๆๆๆปรากฏตอนนี้ค่ะเห็นเขาพิมพ์ว่าแบบมันซาแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยมานี่แหละยอมตื่นถ้าเป็น10 โมงยังพอไหวอ่ะเพราะจากบ้านมิมคือ1 ชั่วโมงอ่ะแม่มาค่ะแล้วตอนที่เราสั่งมามีไก่สับแล้วก็มีข้าวมันหน้าตับแล้วก็มีไก่สิงคโปร์ค่ะจานเล็กแต่ว่าข้อไก่ที่เขาว่า the best the best the best หมดนะ10 โมงอ่ะต้องมาเช้ากว่านี้ทุกคนขอชิมไก่ก่อน เนื้อนุ่มมากๆนั่นคือข้อที่เด่นคือมันนุ่มแบบคือมันหนานิดนึงทุกคนอย่างชิ้นเมื่อกี้ใช่ปะถ้าพอกินอ่ะมันยังรู้สึกถึง feel แบบความเนื้อหน่อยๆแต่ว่านุ่มมากๆแล้วก็มีความเค็มอ่อนๆอยู่ในตัวเนื้อไก่อร่อยอร่อยจริงเข้าใจละคือเวลาเขาให้จานไก่จานหนึ่งมาเนาะข้างบนจะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อสะโพกข้างล่างจะเป็นเนื้ออกขอชิมเนื้ออก เนื้ออกก็ยังรู้สึกถึงความแบบ <laughs> ความกล้ามเนื้อ texture ของเนื้ออกที่ชัดอยู่แต่ว่านุ่มก็คือนุ่มแหละอ่ะก็จะไม่ชอบเท่ากับเนื้อน่องอะค่ะเนื้อน่องข้างบนมันก็นุ่มกว่าสะใจกว่าต่อมาขอชิมข้าวมัน อุ้ยพี่ต่อข้าวมันคือเม็ดไม่แบบข้าวไม่เป็นก้อนอร่อยแล้วก็เป็นข้าว firm อ่ะมีผิวแบบหนึบหน่อยๆแล้วก็เค็มหน่อยๆดีมากที่เค็มหน่อยๆทุกคนไม่ค่อยเจอหลังๆจะเจอแบบบางเจ้าติดหวานอะไรเงี้ยบ้านนี้จะติดเค็มหน่อยๆแล้วก็หอมกระเทียมอร่อย มา ตัวสิงคโปร์เนาะมันจะมีซอสหอมซีอิ๊วแล้วก็หอมน้ำมันงาชัดค่ะรสชาติเป็นเค็มหวานแต่เวลานี้น้ำมันงาหอมมากนะแต่เมื่อกี้ได้ชิ้นเนื้ออกไปก็พอโดนน้ำเยอะมันก็โอเคนะทุกคนนะมันก็ได้นะ จริงๆตับเขามีรสเค็มหน่อยๆอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าอยากลองกินกับซอสไง ซอสเขาค่ะออกเป็นเค็มหวานเท่าๆกันแล้วก็เผ็ดตัดกับตับมันก็จะพอดีมันก็จะไม่เลี่ยนเกินไปนะแล้วข้าวเขาก็เค็มด้วยก็ถือว่า ถูกใจถูกสเปค ทุกคนต่อมาชิมน้ำซุปหน่อย รู้สึกว่าน้ำซุปไก่เขาเป็นแนวเค็มอมหวานค่ะรสชาติจัดจ้าน เอาไว้ตัดกับตัวข้าวที่เค็มนิดนึงก็ได้ค่ะ
ส่วนตัวผมเนี่ยจะแบ่งข้าวมันไก่ออกเป็น2สายก็คือสไตล์ใหม่อย่างเงี้ยไก่ก็โพชใช่ไหมฮะอาจจะใช้ไก่ที่เป็นชิ้นส่วนใช้เทคนิคใหม่ๆซูวีบ้างไม่ซูวีมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำราดน้ำมันงาอันเนี้ยมันจะเป็นสไตล์สิงคโปร์ฮะเป็นไก่สับขาวของคนกวางตุ้งก็จะมีการราดน้ำเกวี่แล้วก็น้ำจิ้ม3อย่างกับไก่แบบในเวอร์ชันเดิมที่เรากินกันคือไก่ต้มไหหลำก็จะเป็นไก่ต้องต้มทั้งตัวแล้วก็เนื้อจะแบบสู้ฟันหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ชอบทั้งคู่ฮะ อันนี้ซีอิ๊วจี้แซครับเป็นซีอิ๊วดำจากนครสวรรค์ซีอิ๊วดำปกติเนี่ยมันเขาจะผสมโมลาเนาะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่อันนี้จะเป็นน้ำอ้อยครับผสมกับซอสถั่วเหลืองก็จะเป็นซีอิ๊วดำหวานมาร้านข้าวมันไก่อันนี้ตั้งก็คือ ถือว่าถูกต้องครับ
อัปเดตกันหน่อยนะคะร้านปิดวันจันทร์อังคารที่เหลือเปิดหมดแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงก็เห็นเขายังขายอยู่นะแต่นั่นแหละทุกคนอยากกินข้อไก่ใครมารับหิ้วข้อไก่บอกด้วยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะไปต่อค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมรกตเป็นร้านที่ถ้าเกิดมาฝั่งเป็นรังสิตนครนายกครัวมรกตยังไงก็ต้องมาเขาบอกว่าตับกระเทียมอร่อยครับฉ่ำๆเลยแต่ทางนี้ก็ไม่เคยกินตับกระเทียมเนาะทางนี้เขาป้ายตัวลูกชิ้น
ไม่กิน ปลาฉลาด
ใช่ปลาฉลาดคือปลาอะไร
ปลาฉลาดคือปลาเนี่ยดีนะรู้แล้วว่าต้องถามเนี่ยตอนเดินไปกดเงินดูก่อนปลาฉลาดคือปลาเลยนะ จะได้มีอะไรมาพูดไงปลาฉลาดเป็นปลาอยู่วงเดียวกับตระกูลปลากายเนื้อไม่เหมือนกันเท่าที่จำได้เนี่ยปลากายมันจะมีความเฉพาะของมันแต่ว่าตัวปลาฉลาดอ่ะมันจะความเฉพาะมันจะน้อยกว่ากินง่ายกว่า
ใช่แต่หลายคนบอกว่าโอ้โหอันนี้ก็พีคมากเหมือนกันก็เลยต้องกินค่ะ กระเทียมบอกเผ็ดๆเค็มๆค่ะมันกุ้งก็ดี
มันพิเศษตรงที่ว่าคือกุ้งกระเทียมมันแค่กุ้งและกระเทียมมันไม่มีอะไรที่แบบรสจัดไปมากคือดีมันเป็นการโชว์วัตถุดิบเป็นรสที่ผมชอบ
เนี่ย ตามนั้นนะแม่เขาพูดให้หนูแล้วหนูกินอย่างเดียวแล้วกันขอราดซอส แล้วว่าน้ำจิ้มเขาออกเป็นเผ็ดแล้วก็หวานเค็มใกล้ๆกันรสไม่ได้จัดมากแต่แนะนำให้ตบกระเทียมมาเยอะๆนะคะเพราะกระเทียมเขาจะออกเค็มแล้วมันจะกินคู่กับน้ำจิ้มหวานเผ็ดได้ดีค่ะพอดี คือคำที่คนโฆษณาตับกระเทียมร้านนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าฉ่ำแล้วเมื่อกี้เราเอาลองเอาช้อนกดอะทุกคน texture ไม่ปกติมันมีความแบบแน่นแต่เด้งหน่อยๆ
สู้ สู้ช้อนสู้ช้อน
สู้ช้อน
อืม
ตัวจริง
ที่นี่ดีเพราะว่ามันเป็นอาหารรสที่แบบโชว์วัตถุดิบอะตับก็คือเป็นตับเลยถึงแม้ว่าคุณจะเห็นแบบกระเทียมเห็นซอสเห็นน้ำมันอะไรเงี้ยเข้าไปมันคือมันเป็นตับก่อนแล้วมันก็เป็นตับที่แบบเป็นรสแบบซอสอ่อนๆแล้วตับมันก็ดีไม่เหม็นคลีนหอม
ที่ชอบคือรู้สึกว่าเขาไม่ได้แดงแบบเลือดสาดแบบไม่เลยเขาไม่แบบเวลาตัดไม่มีเลือดไหลทุกคนแต่ว่าข้างในมันแบบมันเด้งมากๆที่คุณบอก creamy ทั้งที่มันสุกนะมันนุ่มมากๆเนี้ย Amazing มากๆไม่ค่อยเจอ texture นี้มาก่อนอร่อยมากต้องได้มาลอง ต่อมาขอชิมลูกชิ้นปลาฉลาดค่ะไม่เคยกินปลาฉลาดมาก่อนกินแล้วฉลาดขึ้นไหมคะ
ก็เคยกินนะไม่เห็นจะฉลาด
ขอขายหน่อยได้ไหมว่าระหว่างที่ตักอ่ะหอมมากหอมเครื่องแกงมากคือเมื่อกี้ตอนนั่งอยู่ก็ได้ยินเสียงเขาโขลกก๊อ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 ก
คือเขาตีกันหลังร้าน
เขาตีกับพริกแกง
ไม่ใช่เขาโขลกเครื่องแกงแกงภาคกลางอ่ะกะทิแตกมันแล้วก็มีสมุนไพรสดเยอะ
แม่
ไหน
แม่
อืม
นุ่มเด้ง
มันไม่เหมือนปลากาย
มันไม่เหมือนปลากายมันมีความ
มันกินง่ายกว่า
เราเรียกว่าผู้ดีไหมละมุนกว่าน้อยหนึ่งไหม
ใช่เพราะปลากายมันมีกลิ่นปลากายที่แบบกลิ่นเฉพาะของมันที่แบบเราชอบนะกลิ่นปลากาย
อ๋อที่สำคัญชอบคือว่ามันไม่มีก้างน้อยมากแบบกินเมื่อกี้กินแบบ
อ่าใช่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 
มันนุ่มไปทั้งปากอ่ะ
ใช่มันอมน้ำแกงได้ดีกว่าผมรู้สึกว่านะมันอมน้ำแกงได้ดีกว่า
พอเข้าปากมันเลยมีกลิ่นเครื่องแกงที่มันชัดมากๆในปาก
ใช่ใช่
ดีมากอันนี้ชอบมากแล้วรสชาติเป็นแกงเขียวหวานเป็นเค็มนำแล้วก็หวานน้อยๆมากๆตาม
ดี เป็นแกงที่ถูกแกงที่ดี
ใช่เป็นแกงเขียวหวานสไตล์ที่ชอบค่ะซึ่งทางร้านแนะนำให้กินคู่กับปลาช่อนแดดเดียวที่ทางร้านทำเอง
อืม เรามันคนใต้สินะ อยากได้แกงส้มคุณบิ๊มคนที่นี่คือกรี๊ดใช่ไหม
คนคริสต์แปลว่าอะไรอ๋
กรี๊ดเลยเมื่อกี้กรี๊ดเลย
อ พี่จะบอกไม่ใช่เป็นคนคริสต์กับคนพุทธ
กินแล้วกรี๊ดเลยอ่ะ กินปลาฉลาดแล้วไม่เห็นจะฉลาด
บีมันรู้สึกว่าจริงๆกินแยกก็ได้เพราะว่าพอกินรวมกันอ่ะมันไปกลบกลิ่นปลาแดดเดียวมากไปหน่อย
อืม
แต่ว่าปลาแดดเดียวก็ไปเพิ่มเค็มให้แกงเขียวหวานแหละเพียงแต่ปลาแดดเดียวเมื่อกี้ที่กินแยกอ่ะมันดีมากๆเลยเหมือนมันเค็มมานอนแล้วแบบเขาทำปลาช่อนมาไม่มีกลิ่นตุบางเจ้าถ้าทำไม่ดีบางทีมันมีกลิ่นตุเนาะมันหอมขนาดที่ว่าได้กลิ่นทอดที่มันชัดก็เลยชอบรู้สึกว่าเอ้ยประทับใจแต่พอราดแกงเขียวหวานกลิ่นมันก็จะหายไปก็เลยคิดว่ากินแยกก็ได้หรือกินรวมเพิ่มเค็มก็ได้ค่ะ
อืม กินง่าย อืม อืม คือจริงๆแล้วอาหารนะมันคือความคุ้นเคยของคนถ้าผมเนี่ยเห็นปลาแดดเนี่ยต้องแกงส้มแต่ถ้าคนเนี่ยคนภาคกลางก็เขาบอกว่ามันคือคู่กันผมก็ลองกินดูมันก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่ความคุ้นเคยของเราไงคนภาคกลางกรี๊ดคนใต้งงแต่นี่กินง่ายฮะอร่อยดี
ใช่ ร้านต่อมาค่ะเป็นร้านในตำนานเหมือนกันซึ่งร้านนี้นะคะทางคุณโฮสแกบอกว่าลูกชิ้นปลากายอร่อยมากเราก็เลยไปแอบอ่านป้ายที่ปิดอยู่ตามร้านเขาเล่าว่าจริงๆร้านเนี้ยเขาเป็นร้านรุ่นลูกแล้วเขามีร้านรุ่นพ่อที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในคลองแล้วมันดังมากพ่อเขาก็เลยไปตั้งร้านอาหารแยกมาแล้วร้านอาหารก็ดังมากอีกจนมาถึงรุ่นลูกแล้วค่ะย้ายที่มาเรื่อยๆแล้วเปลี่ยนชื่อจากร้านของรุ่นพ่อเป็นชื่อของลูกเขาแทนชื่อกังตงย้งเป็นชื่อลูกนั่นเอง ร้อนๆเลยร้อนๆรังสิตมันร้อน
สิตมันร้อนฝนตกทั้งวัน
มาถูกวันเลยเปล่า
แต่ต้องยอมรับลูกชิ้นปลาไก่เขาไม่มีกลิ่นแบบบางเจ้ามันจะมีกลิ่นคล้ายๆคาวๆหน่อยๆอะเจ้านี้ไม่มีเลยทุกคนแล้วมันเด้งจริงๆแบบจริงๆแล้วก็ชอบที่ว่าไม่มีก้างเลยอร่อยดีแล้วก็เขาว่าผัดมาแกงเขียวหวานใช่ปะรสอ่อนมากๆแต่ดีจริงจ้ะอร่อย
อืม ที่เขาบอกว่ามีคนมาขอซื้อลูกชิ้นปลากายเขาไม่ขาย เพราะว่า process มันเยอะกว่าจะนั่งขูดกว่าจะนวดกว่าจะตีก็อยากกินก็มากินที่นี่ฮะ
เขาว่าผัดมาแกงเขียวหวานใช่ปะรสหวานอ่อนมากๆมันหอมกระชายค่ะเครื่องแกงเขามันละเอียดมากๆแต่เครื่องแกงเยอะดีสะใจชอบ
อืม ให้เขาเถอะเราตีปลากายจนเหนื่อยแล้ว
เนี่ยทุกคนตอนแรกสารภาพตามตรงตอนเห็นปลาทอดมาใช่ปะคิดว่ามันน่าจะแห้งนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเห็นเนื้อข้างในใช่ไหมคะลิ่มเป็นลิ่ม
ก้างเป็นก้างติดคอเลยฮะ
แต่ว่าตรงระหว่างลิ่มเนื้อสีน้ำตาลมันมีน้ำซ่อนอยู่ทุกคนฉ่ำมากแล้วก็จะมีต่อนมันนิดนึงแล้วค่อยเป็นต่อนเนื้อสุยโหอร่อยมากค่ะเมื่อกี้คือพีคตัดน้ำจิ้มด้วยความแบบเปรี้ยวเผ็ดอมหวานออกก็จะได้เข้ากัน เป็นยังไงคะคุณจิตรา
สิ่งที่อร่อยในแกงเขียวหวานแห้งอันนี้อะค่ะกินแล้วตกใจคือมะเขือมะเขือเขาเป็นแบบมะเขือที่มันยังแบบไม่เละมากอะค่ะมันยังกรอบแต่ว่าข้างในมันนิ่มแล้วที่สำคัญคือมันหวานแบบกินแล้วแบบเฮ้ยหวานเราว่าหาน้อยมากที่มะเขือแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าหวานจากเนื้อข้างในจริงๆอะแต่อันเนี้ยหวานจริงๆอร่อย
และเพราะรังสิตนครนายกหาของหวานยากนิดนึงและร้านนี้เขาก็แถมเฉาก๊วยซึ่งคุณทศบอกว่าเฉาก๊วยคือ
เฉาก๊วยคือดีครับ
ใช่
อากาศร้อนๆใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับที่นี่ก็มีต้นเฉาก๊วยให้ดูเฉาก๊วยชากลางลาวฮะไม่มีใครรับมุกเลย
แต่ตัวเฉาก๊วยเขาก็หอมค่ะ
อืม
ใช้ได้สดชื่นระหว่างวันแต่ตอนนี้ไปต่อค่ะ และร้านต่อไปค่ะคือลอนดอนดักทำไมถึงเป็นลอนดอนดัก
อ่า คำถามที่ดีมากเพราะผมไปยืนอ่านมาเมื่อกี้ <laughs> เขาบอกว่าพ่อของเจ้าของร้านอ่ะเป็นเพื่อนกับเจ้าของที่ทำโฟร์ซีซั่นที่ลอนดอนดักแล้วก็สมัยก่อนอ่ะ
อ๋อ
gen รุ่นพ่อเขาเคยขายร้านเป็ดย่างด้วยกันแต่ทีนี้เขาก็จะมีวงเล็บว่าข้างขึ้นแต่ผมอ่ะยังอ่านไม่ถึงข้างขึ้น
ก็เลย
เหมือนกับว่าคือร้านเนี้ยเคยไปร้านข้างขึ้นมาก่อนแล้วก็
ร้านข้างขึ้นแปลว่าอะไร
ชื่อข้างขึ้นเฉย
อ๋อคิดว่าข้างขึ้นข้างแรมเปิดเฉพาะข้างขึ้นไม่ใช่ แต่ว่าออกคือเป็นร้านที่ชื่อข้างขึ้นมาก่อน
ๆใช่
จ้ะ เรากินมาหลายร้านใช่ไหมก็เลยอยากชิมซุปก่อนค่ะขอเป็นซุป เยื่อไผ่ พี่ต่อได้ชอบ กลิ่นพุทราแรงมากชัดมากกลิ่นพุทราหอมมากๆน้ำแกงเลยนะแล้วก็เป็นเค็มนำแล้วก็มีความหวานจากพุทราตามมาอร่อยมากกินพุทรากันก่อนค่ะ พุทราดีมากไม่มีเม็ดตรงกลางแล้วเนื้อพุทราคือหวานพอให้มี texture ได้เคี้ยวหน่อยๆไม่กรอบเลยนะพอดีนี่มันแกงเยื่อไผ่หรือว่าแกงพุทราค่ะหอมมาก หนูขออธิบายเมนูเพิ่มเติมค่ะเขามีอยู่4ตัว1มีเป็ดปักกิ่งร้านขายเป็นตัวไม่ขายแยก2เป็ด aromatic เป็ด aromatic ก็คือที่มันในรูปอยู่ Google มันจะเป็นเนื้อฉีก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 อันนั้นคือเป็ด aromatic แล้วก็มีเป็ดดึงเป็นเป็ดหนังกรอบอย่างที่เราสั่งมาแล้วเป็ดสุดท้ายคือเป็ดลอนดอนเป็ดสไตล์ลอนดอนที่เขาจะมีน้ำเกรวี่ราดแล้วเป็ดทั้งหมดเขาบอกเขาใช้วิธีย่างก็จะไม่ค่อยเหมือนร้านอื่นให้ได้มาลองซึ่งน้องพิมสั่งหนังกรอบมาครึ่งตัวตอนแรกอยากสั่งเป็ดปักกิ่งแต่มันต้องเต็มตัวไงมา3คนไม่ไหวไปกินมาหลายร้านแล้วค่ะ
ลองกินนิดนึงนะ
บางกรอบเฉียบแล้วเนื้อเป็ดเขาข้างในจะเป็นเค็มอ่อนๆรสไม่จัด
กลิ่นหนังเป็ดมันเป็ดหอมคือผ่าออกมาหอมมาก่อนเลยหอมเครื่องหมักหอมหนังหอมมัน
มีน้ำจิ้มมา2ตัวค่ะตัวแรกเมื่อกี้ที่ชิมจะออกแนวเค็มแล้วอมหวานอ่อนๆอยู่น้ำใสๆหน่อยไม่แบบไม่ข้นมากอีกตัวหนึ่งขอชิมค่ะ เหมือนน้ำปลาพริกที่เป็นหวานแล้วก็เค็มอ่อนใสๆไม่แบบไม่รสจัดมากราดได้เข้าใจละเขาผสมให้จางลงนิดนึงเพื่อกินกับเป็ด
จิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อยรสไม่จัดมากหอมประเด็นคือมันหอมหนังมันหอม
คือเนื้อเขาต้องพูดก่อนเหมาะสำหรับสายลีนนิดนึงอ่ะคือมันจะมีความแบบไม่ฉ่ำมันมากเป็นเนื้อแบบเนื้อจริงๆน้องบิมก็เลยต้องเลือกชิมสักนิดนึงไม่ผิด เห็นสิ่งที่หยดลงเมื่อกี้หรือเปล่านี่น่าจะเป็นตูด ตรงนี้เค็มกว่าน่องเมื่อกี้นิดนึงโอ้โห เธอใครสายมันนะให้หยิบชิ้นแบบบิมชิ้นที่มันติดมันขอบๆโอ้โหโคตรดีมันจะมี layer ความดึงของมันอยู่แล้วก็กรอบของหนังแล้วก็มีเนื้อหน่อยๆดีแต่ถ้าใครเขาสายแบบออกกำลังกายวันละ10 รอบอย่างเงี้ยให้เขากินน่องไป มันลีนอ่ะ
ทำอะไร10 รอบ
ซึ่งตัวข้างขึ้นนะคะสั่งได้หลายเมนูคุณทศบอกจริงๆกุ้งอร่อยมากแต่วันนี้ฉันมากับทาสเป็ดอย่างฉันกับพี่ต่อก็เลยสั่งลิ้นค่ะ I want ลิ้น ทุกคนเหมือนเขาแบบไปชุบแป้งบางๆแล้วก็คลุกอะคลุกผงว่ามันมีพริกอยู่ข้างบน
ดูความต่างนะที่พิมพ์ใช้มือจ้ะมันดูใจ
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเราจะเรียกว่าคุณทศได้ยังไงตกลงปากเป็นยังไง
ปากผมอะนะ
ปากดี
ไม่ดีเท่าคุณหรอกครับ ที่นี่ผัดพริกเกลือที่นี่มีความพิเศษก็คือเขาจะเอาทุกอย่างไปทอดก่อนเนาะแล้วก็ทุกอย่างเขาจะหั่นให้เป็นเส้นเป็นทางเดียวกันตัวเส้นและความยาวเท่ากันเช่นต้นหอมแล้วก็หัวหอมเขาผัดด้วยไฟแรงจนทุกอย่างมันเคลือบแล้วก็ไม่เหี่ยวผักไม่เหี่ยวส่วนตัวเป็ดอันนี้เขาจะทอดมาก่อนมันก็จะมีกลิ่นหอมตัวลิ้นเป็ดอยู่แล้วทุกอย่าง
รวมกันก็จะเป็นเค็มหวานพอดีใช่ไหมเพราะมีผักหวาน
ใช่มันความหวานมันมาจากผัก
มาต่อกันที่อนาโตมีลิ้นเป็ดคือลิ้นเป็ดเนาะถ้ากินตามภัตตาคารนะคะบางทีจะเป็นแค่ส่วนนี้แต่อย่างเงี้ยเราเรียกว่าปากเป็ดถ้ากินตามบ้านทางอีสานคือมาครบทรงเลยซึ่งถ้าใครไม่เคยกินมันจะกินตรงนี้ได้ค่ะทุกคนตรงนี้จะมีเนื้อปีเนื้อแต่มันจะเป็นเนื้อหุ้มกระดูกฉะนั้นเราเอากระดูกออก เห็นปะมันจะมีกระดูกไม่ออกเอาออกที่เหลือกินได้หมดเนื้อตรงนี้จะเป็นเนื้อสีน้ำตาลนุ่มๆนอกจากปีกสองข้างเนาะที่เรากินได้แล้วเอากระดูกออกไปละส่วนข้างล่างค่ะส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบผิวเด้งๆเคลือบอยู่ที่กระดูกอ่อนเพราะบางคนไม่กินลิ้นเป็ดนะแต่ลิ้นเป็ดอร่อยมากนะกระดูกตรงนี้ทิ้งท่อนที่1ทิ้ง และท่อนนี้ท่อนล่างสุดเป็นท่อนที่อร่อยที่สุดน้องจะเป็นท่อนติดปลายกระดูกอ่อนตรงนี้กระดูกอ่อนตรงนี้อร่อยมากที่เหลือเป็นไขมันหรือหนังที่เคลือบตรงลิ้น อร่อยที่สุด
อันนี้กินเขาเรียกว่าเป็นการกินเป็ดแบบ deconstruct ก็นี่ ไม่ต้องอะไรมากก็กินไปเลย ยัง เสร็จแล้ว
ไม่แกะกระดูก
<laughs>
no และนี่ค่ะก็คือรวมร้านอร่อยที่รังสิตนครนายกค่ะทุกคนคะแต่แน่นอนค่ะเราจะมีอีก2คลิปด้วยกันค่ะยังไงฝากติดตามคลิปที่เหลือด้วยนะคะเพราะว่าร้านมันเยอะมากจริงๆต้องทยอยทยอยนะวันนี้อิ่มมากแล้วเลยพี่ต่อก็ไม่ไปแล้ว
ร้าน4-5 ร้านวันนี้ก็คือกิน กินกิน
แล้วพอมีคนทดก็เลยสั่งมันด้วย
จริง
สั่งมาเลยโหกินอยู่คนเดียว
แต่ไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะคะฝากกันแล้วก็แชร์ให้หน่อยค่ะชาวรังสิตนครนายกค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ฝากและฝากตัวด้วยค่ะแต่วันนี้ไปแล้วค่ะไป เย่ อ๋อไม่3 2 1 bim กินแหลกมากินที่รังสิต กินแหลกที่รังสิต ผิดเอาใหม่
เทคสอง
นะ take 2 bim กินแหลกมากินแหลกไม่ใช่ take 3 bim กินแหลกกินแหลกที่รังสิต
สาม
A few moments later.
take 11 bim กินแหลกมากินที่รังสิต กินแหลกมากินที่รังสิต แหลกมากินที่รังสิต มากินที่รังสิต
หายเลยหายเลย